หนุ่มฟลุค เกริกพล กลัวลูกชาย กลัวอินความรักมากไป เผยสบายใจที่คบกับน้องมิย่า ลูกสาวพีท ทองเจือ คนคุ้นเคยค่ะ ต้องบอกเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะคะสำหรับความรักค่ะที่ใสๆแบบนี้ ซุ่มคบกัน คู่นี้น่ารักจริงๆ น้องอาชิ ลูกชายของพ่อฟลุคค่ะ และก็น้องมิย่า ลูกสาวพ่อพีท ทองเจือ เนื่องจากว่าช่วงพักหลังๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย กินข้าวที่เดียวกัน เที่ยวด้วยกันค่ะ จนหลายคนก็แอบจิ้นนะคะว่าเอ๊ะ คู่นี้เขาเป็นยังไง แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันสถานะนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสถานะแฟนแล้วหรือยัง ล่าสุดค่ะหนุ่มฟลุค เกริกพล พอน้องอาชิพูดถึงความรักของอาชิและมิย่าว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ทั้งสองบ้าน แต่หัวอกคนเป็นพ่อก็ยังอดห่วงลูกชายไม่ได้ อยากให้รักกันในความพอดี ไม่อินจนเวอร์ เพราะว่ากลัวลูกเนี่ยผิดหวัง อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็เห็น ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน น้องเขาก็น่ารักกันดีครับ ห่วงกันเรื่องความพอดี ก็อยากให้ทุกอย่างมันมีแต่ความพอดี รักกันเป็นห่วงกันแบบพอดีพอดี ไม่อยากให้อินหรือเวอร์วังอลังการเกินไป เพราะว่ามันก็ไม่ดีเนอะ อะไรที่มันเวอร์เกินไปมันก็ไม่ดี เราก็เลยไม่ได้ห่วง เพราะว่าเป็นน้องมิย่า เรารู้จักคุณพ่อคุณแม่เขา รู้จักที่มาที่ไป เราก็ปลอดภัย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ